แฟนๆกรี๊ดกับประเด็นล่าสุดของเจนนี่ Blackpink และอีจองฮา Moving กลายเป็นที่สนใจทันทีที่เปิดตัวสำหรับโปรเจกต์รายการวาไรตี้รายการใหม่ Apartment 404 ทาง TVN ที่แม้ว่าจะยังไม่เผยรายละเอียดอะไรออกมา แต่ก็ทำแฟนๆตื่นเต้น เพราะมีการรวมตัวคนดังระดับท็อปมาไว้ในรายการเดียว รวมไปถึงไอดอลสาวชื่อดังเจนนี่ Blackpink และนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งอีจองฮาหรือบงซอกจากซีรีส์กระแสแรง Moving ด้วย Apartment 404 จะเป็นวาไรตี้รายการใหม่ที่มีฉากหลังเป็นอพาร์ตเมนต์ โดยจะเป็นผลงานการกำกับของ PD จองชอมินที่สร้างชื่อจากการกำกับวาไรตี้ดังมากมาย อย่าง Running Man มิจูรี 8-1000 Sixth Sense และ Skip โดยยูแจซอกและชาแทยอนได้คอนเฟิร์มเข้าร่วม line up ในรายการไปก่อนหน้านี้ ซึ่งหลังจากการประกาศ line up เข้ามาเพิ่มเติมก็ยิ่งทำให้แฟนๆต่างคาดหวังกับรายการนี้เป็นอย่างมาก